สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ช่องของซ้อหมวยตื่นมารวยนะคะ จ้าวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทางหวยฮานอยหรือว่ารัฐบาลเวียดนามเช่นเดิมนะคะสี่นอยนะคะเฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะก่อนที่จะมารับชม แนวทางของวันที่ สามสิบนะจ๊ะเรามารับฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นแค่สื่อกลางแนวทางเพื่อให้ท่านได้เลือกสรรตัวเลขที่น้อยลงนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ตัวเลขเกิดจากการคำนวณของสถิติหวยที่ออกในงวดก่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า ตัวเลขอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ จ้าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเรามาดูผลสรุปของเมื่อวานก็คือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า เดือนห้ากันดีกว่าว่ามีตัวไหนออกบ้างเมื่อวานเลขตารางนะคะพี่น้องเลขตารางก็ ก็มีเข้าอยู่นะคะพี่น้อง โอ้ยเนาะ โทษทีในความไม่อันนั้นเลขตารางเนาะก็มีห้าหกหกห้ารอบแรกเข้าอยู่นะพี่น้อง เลขตาราง ห้าหกหกห้าน่ะเข้านะจ๊ะพี่น้องจ๋าเข้านะจ๊ะ ส่วน ปากกาก็เห็นไม่ชัดเนาะ หกห้าห้าหก เข้านะคะสุดซอยเลยนะจ๊ะเมื่อวานสามเก้าเอดมินบอกว่าสามเก้าเนี่ยเห็นไหม สามเก้าก็เข้า แล้วก็ สามสามเบิ้ลสามสามเข้านะคะพี่น้องจ๋าเก้าแปดเก้าแปดเก้าแปดเก้าเก้าแปดเนี่ยไปกลับก็เข้าเนาะ สี่สองสี่สองเลขตารางเข้าค่ะสี่สอง ห้าสี่เลขเจาะเข้าค่ะ สี่สองเข้าสองเด้งเลยจ้าเก้าแปดก็สองเด้งเลยจ้าพี่น้องจ้า เฮบึ้มบึ้มเลยเนาะ ก็ดีใจกับคนที่ได้นะจ๊ะส่วนวันนี้ก็จะมาให้แนวทางแต่ว่าจะจุดธูปให้ด้วยจะจุดธูป <laughs> จุดธูป <laughs> จุดธูปไปเอสปกลาวเนาะรอติดตามอีกคลิปหนึ่งนะจ๊ะว่า เลขธูปจะมี เลขตัวไหนบ้างวันนี้จุดสองดอก วันนี้จุดธูปสองดอกจ้ะ วันนี้วันพระไทยพระจีน สองวันในวันเดียวกันเลยนะ เดี๋ยวเลขธูปมารอดูอีก คลิปของหวยลาวเนาะ ส่วนตอนนี้เรามาดู แนวทางของหวยรัฐบาลเวียดนามงวดประจำวันจันทร์ที่สามสิบกันดีกว่าว่า วันนี้ แอดมินจะให้ตัวไหนบ้างเลขตารางก็จะมีเลข สาม ศูนย์ หก สอง แปด ห้านะพี่น้องนะ ส่วนเลขเด่นเจาะก็จะเด่นไปสาม กับหก อย่าลืมอย่าลืมกลับหัวเด้อ สามก็จะมีสามศูนย์ สามสอง สามห้า สามไอ้ยา สามหก ก็จะชอบสามหก สามสองสามศูนย์ หกก็จะมี หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ดนะพี่น้องแอดมินก็จะชอบหกเจ็ด หกสี่หกศูนย์นะคะพี่น้องอย่าลืมกลับหัวเด้อ เลขเก้าทุกเก้านะอย่าลืมกลับหัวนะพี่น้องนะ จะย้ำเตือนอยู่ตลอดว่าเลขเก้าอย่าลืมกลับหัวนะ ส่วนเลขชุดกันระวังก็จะ แปดหก หกห้า หกเก้า สองเก้านะคะพี่น้องจ๋า ที่แอดมินชอบ สามตัวตัดเล่น สามตัวตัดเล่นก็จะมีห้าสามหก ห้าแปดหกนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้เบิ้ลก็จะให้ไปหกหกกับห้าห้า อย่าลืมกลับหัวเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าเฮงเฮงรวยรวย ปังๆนะคะทุกคน ขอให้ทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะเฮงเฮงรวยรวยนะจ๊ะ ไว้รอติดตามคลิป คลิปหน้า จุด จุดธูปให้ พี่น้องนะคะพี่น้อง ทำไมมันไม่ติดเนี่ย จุดธูปสองดอก ดอกหนึ่งของจีนดอกหนึ่งของไทยเนาะไว้รอติดตามอีกคลิปหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ